สวัสดีครับ กับผมนาย Nattawoot Ma-a-la รหัส 66205026 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลปีที่ 2 วันนี้จะมาเขียน SolidWorks Circle Tool ครับ
ก็มาเขียนกันเลยนะครับ จะเริ่มในการเลือกไอ้ front plane นะครับ โอเค เลือก front plane แล้วต่อมาเราก็มาสร้างสามเหลี่ยมกันครับ โดยใช้ลายนะ ลากไม้ขนาน แล้วก็ control ติ๊กทุกเส้นนะ โอเค ต่อไปก็จะมาเป็นการใส่ขนาดไปที่ Smart Dimension ขนาดเป็น 40 นะครับ โอเค จากนั้นกดถูกต้องนะครับ ผมจะลบเส้นขนาดออกไปหมดเพื่อที่จะได้ดูง่ายครับ ต่อมาก็เป็นการสร้างวงกลมนะครับ ผมเลือกเป็นcircle นะครับ คำสั่ง circle ติ๊กนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้ ได้วงแรกแล้ว ต่อไปวงที่2ครับ ติ๊กตรงนี้ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็มาติ๊กมุมนี้นะครับ ต่อไปก็คืออีกวงหนึ่งก็คือติ๊กนี้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นขวาหรือซ้ายก็ได้ จากนั้นกด select นะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน ต่อไปคือเป็นการสร้างวงกลมภายในรูปสามเหลี่ยมนะครับ ผมจะเลือกเป็น perimeter circle นะครับ ติ๊กที่มุมนี้ มุมขวา แล้วก็มุมซ้ายนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการสร้างวงกลมอีกวงหนึ่ง ผมจะใช้ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางเลยนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่มุมนี้ แล้วก็วงใหญ่นะครับ วงใหญ่ที่คุมนอกด้านสุดนะครับ ตรงนี้ยึดตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเลยครับ แล้วก็มาติ๊กที่มุมนี้ โอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดถูกต้องนะครับ โอเค รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ